ค่ะ วันนี้พี่เพนได้ไถมันนะคะ มันเทศ แล้ววันนี้พี่เพนเจอลูกหลงในแปลงค่ะ จะบอกนะคะว่าเป็นพันธุ์ขาวโอเรนทัลเนี่ยค่ะ ลักษณะต้นเขานะ ใต้ใบจะเป็นสีม่วงๆค่ะเนี่ยพี่เพนกำลังไถเนาะแต่ทีนี้มันมีหลงติดมาในแปลง เดี๋ยวเพนให้ดู ตัวนี้จะเป็นขาวโอเรนทัลเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเขานะคะ ขาวจั๊วะนี่สวยงามมากเลยค่ะ ขาวโอเรนทัลก็นี่แหละจะประมาณนี้แหละค่ะ มันจะลงมาในแปลงเนาะ นี่ นี่หักให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้สวยมากเลยค่ะ เนื้อจะอร่อยลูกค้าติดใจกันเยอะเลยค่ะ ก็จะมีหลงหลงมาในแปลงนิดนึงบางทีคนช่วยน้องก็ช่วยตัดยอดตัดอะไรก็หลงหลงกันมา อันนี้ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะอู้โอ้โห อะไรกันเนี่ย อู้ ถึงก็อึ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดู โอ้ แม่เจ้า โอ้โห ดู มันกี่หัวเนี่ย ดูดิ หนาแน่นมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย ตายตายตาย สุดยอดเลยค่ะ ถ้าได้อย่างนี้ ถ้าได้อย่างนี้ทุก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 พวงนะคะ สุดยอด เดี๋ยวเพนให้ดูมันประมาณกี่หัวเนี่ย นี่นะคะ หนึ่ง โอ้ โอ้ สุดยอดเลย เนี่ย ดู เยอะอะค่ะ ดูดิ เยอะเลยพวงนี้ แน่นอนจริงลืมไอ้ขาวโอเรนทัลไปเลยค่ะ โอ้โห ให้มันดกดีจังตรงนี้ ถ้าตรงไหนที่น้ำมันทั่วถึงโอเคโอเคนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ ดูดิ สวยสวยมากๆอือ นี่ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถึงก็อึ้งอะค่ะ ต้นเล็กแต่หัวใหญ่ อันนี้ลูกเดียวหัวเดียวแต่แต่ใหญ่ โอ้โห สุดยอดเลยพาดูขาวโอเรนทัลอยู่ดีๆนะคะ ถึงก็อึ้งเลย ใหญ่โตเหลือเกิน อืม ต้นเล็กๆเลยค่ะ ดูดิ อึ๊บ นี่ค่ะ โอ้โห นั่นหลุดอันหนึ่ง นี่ค่ะ หลุดเห็นไหม ดกมากๆเลย สุดยอดของความดกค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ อึ้งไอตัวขาวโอเรนทัลเราไปไหน ตัวตัวนี้สีขาวที่หลงมานะคะ พอเจอตัวนี้แล้วตื่นเต้นเลย สีขาวหายเลยพี่เบน <laughs> ดกดกมากเลย ถ้าตรงไหนที่น้ำดีๆ เขาได้น้ำดีๆ ตรงนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ หัวก็จะใหญ่โตเลย โอ้ดูตัวนี้สิคะ นี่ จะใหญ่ไปไหน หัวละกิโลละค่ะอันเนี้ย อืม ตรงนี้น้ำน่าจะดีค่ะ หัวดีๆทั้งนั้นเลย นี่ หัวดกๆดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ นี่ถึงก็อึ้งเลยใช่ไหม สุดยอดเลย เดี๋ยวไปขอไปทานข้าวเช้าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเก็บมันเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลุงไปแล้ว ขอบคุณลุงมากๆเลย สวัสดีครับ